สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ
DudyDo
เพราะคุณรู้จากผู้ชายคร
ครับ
ับครับผม
วันนี้เรามีอะไรทำกันครับคุณน็อต
ครับวันนี้เราจะเป็นเทปพิเศษครับ เราจะเล่าเรื่องราวของผู้ชายในผ่านในมุมมองผู้หญิงแทน้
โอ อ้าวเราจะเล่ากันยังไงอะเนี่ย
อ้าวงงอะสิงงอะสิอ้าวไปเลยดีกว่าครับ
งงดิ
อ้าว เฮ้ย มาได้ยังไงเนี่ย
อ้าวไม่ต้องงงค่ะ มาเปิดรายการก่อนเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
DudyDo Special
เพราะคุณรู้จักผู้หญิงค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีบทความจาก FHM อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้มีบทความอะไรคะคุณน็อต
เช่นเคยค่ะ เป็นบทความที่ว่าเราจะมาทายนิสัยสาวๆ จากการอ่านหนังสือกันค่ะ
บทความแรกนะคะนิสัยของสาวๆที่อ่านผ่านๆค่ะ
เป็นยังไงคะ
คือคนที่อ่านหนังสือประเภทนี้แสดงถึงอุปนิสัยที่เป็นคนใจร้อน
อืม
สนใจแต่เรื่องหลักใหญ่ไม่ค่อยสนใจรายละเอียดเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบวางแผนการอะไรล่วงหน้าค่ะ
อืม
แต่ว่าเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง ถ้าคุณชอบสาวประเภทนี้นะคะ จงใช้ความใจเย็นเป็นอาวุธค่ะ
ต้องทำไงคะ ต้องใจเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ สาวๆที่อ่านทุกหน้าและก็อ่านทุกเรื่องค่ะ
ละเอียดมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะ
นิสัยโดยทั่วไปของสาวประเภทนี้นะคะ แสดงถึงความเป็นคนใจกว้าง
อืม
ยอมรับความคิดเห็นใหม่ๆได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นความคิดของเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ค่ะแต่ว่าสาวประเภทนี้มีข้อเสียนะคะ
อืม ทำไมคะ
เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนใจกว้างก็คือจะตกหลุมรักชายหนุ่มได้ง่ายมาก
โอ้โฮน่าสงสาร อ๋อ โอ้โฮ อย่าหลอกเธอนะคะ สงสารเธอ ค่ะ ต่อไปมีอะไรคะ
ต่อไปนะคะ เป็นสาวที่อ่านหนังสือไปด้วย แล้วก็อ่านออกเสียงตามไปด้วยค่ะ
อืม กอเอยกอไก่
ค่ะ <laughs> สาวที่อ่านออกเสียงไปด้วยนะคะ
ค่ะ
จัดเป็นสาวที่จริงใจค่ะ
อืม
ซื่อสัตย์กับทุกคน ไม่ค่อยมีพิษมีภัยกับใคร นอกจากนี้ยังเป็นคนที่เปิดเผย จึงทำให้คนไว้วางใจได้ง่ายค่ะ ชายหนุ่มที่เธอใฝ่ฝันนะคะ ต้องมีความสามารถค่ะ เพราะว่าเธอเน้นที่ความสามารถ
อืม
สาวประเภทนี้นะคะ ไม่ชอบความคลุมเครือค่ะ คือชอบก็คือชอบอะบอกชอบไปเลย
อ๋อ บอกชอบเลย
ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายแล้ว
อ่านไปด้วย
ว่าไงคะ
ขีดเส้นใต้อย่างไฮไลท์ไปด้วยแล้ว
โอ้โฮ
คุณน็อตเป็นประเภทไหนคะ
ไม่อ่านหนังสืออะ <laughs> ชอบดูแต่ภาพค่ะ
<laughs> สาวประเภทนี้นะคะ บอกถึงอุปนิสัยที่เป็นคนค่อนข้างมุ่งมั่นพอๆกับเธอหลงลืมอะไรได้ง่ายๆเช่นกันหนุ่มที่เหมาะกับเธอนะคะ
อืม อื ม
ถ้าจะเข้าหาเธอควรตรงประเด็นค่ะ ไม่ควรน้ำท่วมทุ่งแต่ไม่กล้าลงมือทำอย่างแบบ
อืม ใช่
ดีแต่พูดแต่ไม่กล้าทำอ่ะอย่างนี้เธอไม่ชอบเธอจะเซโนเลยค่ะ
เธอจะตัดทิ้ง โอ้โฮ ค่ะ
เพราะว่าเธอชื่นชอบการกระทำที่เห็นผลเสมอ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทความจาก FHM ที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ หวังว่าบทความนี้นะคะ จะทำให้คุณผู้ชายที่มีสาวๆที่ชื่นชอบหมดแล้วเนี่ย
หรือแอบเล็งใครไว้เนี่ย
ใช่ สามารถ
มีวิธีที่เข้าหาเธอได้ง่ายขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับช่วงต่อไปนะคะ พบกับเพลงเสี่ยวเกี่ยวหนุ่มค่ะ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่2นะคะ เป็นช่วงอะไรคะคุณอองแอง
ค่ะ เป็นช่วงเพลงเสี่ยวเกี่ยวหนุ่มนั่นเองค่ะ มีเพลงอะไรบ้างก็ติดตามกันเล
ไปเลย
ย
ถ้า แอบรักแต่ไม่กล้าบอกไป
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป
ถ้าแอบรักแล้วเขาไม่รู้
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยไปอยู่แค่นั้น สุขที่เคยเดินทางตามหามานาน ไม่ได้ไกลที่ไหน อยู่แค่นี้เอง
ถ้าอยากบอกความรู้สึกให้เขารู้
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายอายาอายอายาก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อายอายาอายอายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
โอ้แหม
อือหือ
ก็มีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ หนุ่มๆก็ฟังไว้นะคะ แล้วก็ไปดูว่าสาวๆเวลาแชร์เพลงเหล่านี้เนี่ยเธอรู้สึกอะไรกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับรายการ
ใช่ค่ะ
DudyDo Special
เพราะคุณรู้จักผู้หญิงได้ใหม่ในคราวหน้า
ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย